เอามา สวย บอกครับ สามพันสามร้อยครับมาต่อครับตรงนี้สองพันสามมาอีกแล้วครับเดี๋ยวมาดูรางวัลรวมกันเลยนะครับ จบสิบไม้นี้ครับ มานะครับไม้นี้ไม้เดียวได้มาหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตชาว PG สล็อตทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเฮียเมากลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเกมนะครับ Battleground Royale นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ยิงแม่นไหมนะ วันนี้นะครับมาด้วยทุนนะครับเก้าสิบเก้านะครับ เริ่มที่ห้าบาทนะครับข้อทบไปนะครับไป สวยครับ โอ้ scatter มาเลยนะ ยอดเยี่ยมนะครับ ไปต่อครับไป พอมีทุนมาแล้วแล้วก็ขยับนะครับโอ้วายสวยครับช็อตนี้ยิงข้างหน้านะครับ สวยครับ สาม ร้อยเจ็ดสิบนะครับชุดนี้นะครับไปต่อครับไป ในตัววายผู้หญิงมานะครับ ไม่ได้เล่นนะครับมาทำขี้เกลืออะไรก็ไม่รู้นะครับ สวยครับ ร้อยเก้าสองครับ ห้าร้อยแปดสิบหกครับ ไปต่อไป เฮ้ยอย่างเงียบดิ เฮ้ยเงียบกว่านี้ไม่ได้นะลูกพี่ แย่นะลูกพี่ เออ โหนึกว่าจะเงียบแล้วนะครับสุดท้าย มาจนได้ครับผมทุกท่านนะครับ แปดร้อยสี่สิบหกครับ เยี่ยมครับ สวยครับวายนี่ครับ วายอีกแล้วครับ สวยครับ พันสี่ไปแล้วครับทุนเราครับ ต่อไปเลยครับ scatter มาครับ โอ้ยไม่ได้ใช้วายอ่ะ สวย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดครับ สวยครับ สวย ผมมาสามสองนะครับ สองพันสามนะครับ scatter ชุดนี้นะ ตรงนี้ต้องไม้ร้อยเลยนะครับมีทุนสามพันห้าแล้วนะครับ โอ้สวยครับ เต็มหน้ากระดานนะครับสามพันสี่นะครับ bet ไม้ยี่สิบนะครับไม่มีไม้ห้าสิบนะครับตัวทีนะ ได้มาสามพันสี่เลยนะครับ เป็นไงครับแค่เรา มากับโอกาสนะครับแล้วก็โชคนิดหน่อยนะครับก็ หกพันไม่หายไปไหนนะครับตอนนี้นะ หกพันไม่หายไปไหนนะครับ หมายร้อยบ้างไป โอ้ scatter มาอีกแล้วครับ ขอสักหลักหมื่นแล้วกันนะครับคลิปนี้นะ สวยครับ สวยครับ สามพันสามร้อยสี่สิบครับ บวกมาหมื่นหนึ่งพันแล้วนะครับ แปดร้อยสิบบาทช่วงนี้ สวยครับห้าพันสองครับ มาหมื่นแปดแล้วครับบวกมานะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเลยนะครับ มาดูรางวัลรวม scatter ชุดนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบห้านะครับ เยอะมากนะครับ ไปต่อกันนะครับ เป็นไงครับ ไปต่อกันนะครับ สวยครับได้เล่นนะครับ โอ้คูณสิบมาครับ สามพันเจ็ดเลยครับ หกพันหกร้อยห้าสิบครับ ออโต้ปิดท้ายแล้วกันครับ สิบไม้ไป เท่าไหร่เท่ากันครับ เอามา สวย บอกครับ สามพันสามร้อยครับ มาต่อครับตรงนี้ สองพันสามมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวมาดูรางวัลรวมกันเลยนะครับ จบสิบไม้นี้ครับ มาแล้วครับ ไม้นี้ไม้เดียวได้มาหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบนะครับ เยี่ยมมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็บวกมาทั้งหมดนะครับ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบหก นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ วันนี้นะครับเฮียก็พอใจแล้วนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมไปคอมเมนต์โดนใจเฮียเมาด้วยนะครับ ผู้ที่คอมเมนต์โดนใจเฮียเมามีรางวัลแจกให้นะครับ สำหรับ ใครนะครับที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกด See First นะครับ ช่องเฮียปุ๊สาธุเก้าสิบเก้า นะครับ ทุกเวอร์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไลฟ์สดนะครับ และเวอร์ชันคอนเทนต์นะครับ ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนนี้เดี๋ยวเฮียเมาลาไปก่อนแล้วเจอใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ